กินเยลลี่ อร่อยมาก รสองุ่น Shine Muscat มาต่อไดโนเสาร์กันดีกว่า โอ้ ทำไมใส่ไม่ได้ โอ๊ย ทำไมมันยัดไม่เข้าอ่ะ อ่ะ ได้แล้ว โอ้ แล้วใครมันจะไปยัดเข้าเนี่ย ยัดไม่ได้อ่ะ ไม่ได้อะ มันยังนิดนึงอ่ะ เหลือนิดนึง มันต้องให้ได้แบบนี้อ่ะ มันผิดปะเนี่ย เฮ้ย ถ้าผิดแล้วมันจะยังไงต่อ หรือว่ามันถูกแล้ว แล้วยังไงต่อ งงมากนะ งง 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 ผิดตรงไหนอะ ไม่เข้าใจ งง